ทุกคนคงจำกันได้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมได้นำเสนอข่าวเรื่องราวชีวิตของนางวันเพ็ญศรีเมืองนะครับ อายุ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา และเป็นอดีตสาวเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ ก็ได้ตกตะกรรมลำบากนะครับ ไร้ที่อยู่อาศัย ตกงาน แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องเช่านะครับ ทำให้ชีวิตของเธอนั้นเร่ร่อนไปตามท้องถนน แล้วก็หลับนอนอยู่ตามข้างถนนนะครับ ก่อนที่ชีวิตจะต้องมาพบกับการพลัดพรากกับนายวายุนะฮะ ซึ่งเป็น บุตรชายนะครับ ชื่อนายวายุเขียวไพลีหรือน้องน้ำนะครับ อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ ซึ่งเป็นลูกชายที่รักปานดวงใจนะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีความห่วงลูกจนถึงขั้นกินนอนไม่ได้นะครับ ทุกๆวันนะครับ เธอนั้นก็ได้ไปนั่งอยู่บริเวณริมถนนนะครับ ข้างทางช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเฝ้ารอหวังจะได้พบหน้าลูกชายที่พลัดพรากอีกครั้งหนึ่งนะครับ เธอนั้นเองก็มีอยู่ในสภาพเหม่อลอย อยู่ในสภาพที่อิดโรย แล้วก็ไม่มีกระจิกกระใจที่จะทำอะไรนะครับ หลังจากที่การที่ผมได้นำเสนอข่าวเรื่องราวนี้ออกไปนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงความคืบหน้าในล่าสุดนะครับ ซึ่งนับเป็นความโชคดีนะครับ ที่ลูกชายนั้นเมื่อได้เห็นข่าวแล้ว ทางสื่อโซเชียลและสื่อต่างๆนะครับ ก็ได้ เดินทางมาพร้อมกับญาตินะครับ ออกตามหาจนพบ ผู้เป็นแม่นะครับ ซึ่งอยู่ณจุดเดิมที่ได้นำเสนอข่าวออกไป ซึ่งอยู่บริเวณตรงข้ามโลตัสสาขาสัตหีบนะครับ เธอก็ไม่ได้ไปไหนก็ยังนั่งอยู่จุดเดิมทั้งวันทั้งคืนนะครับ ทำให้ทั้งแม่ทั้งลูกนั้นก็ได้พบกันตั้งแต่ช่วงค่ำคืนของคืนที่นำเสนอข่าวไปแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ นับเป็นความโชคดีนะครับ ที่ทางญาติเองนั้นก็ได้รับการไปดูแลช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว แต่ด้วยความที่มีฐานะยากจนก็อาจจะเยียวยาได้บางส่วนเท่านั้นนะครับ
ก็คือแบบเหมือนเป็น
เดี๋ยวไปตรงบ้านหลังใหม่อะครับ
ครับ
รู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
อ่ะขึ้นมาก่อนเดี๋ยวให้น้องเขา แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอนะนุ้น ป้าดีใจไหมจะได้ไปบ้านหลังใหม่แล้วดีใจเนาะเดี๋ยวไปดูบ้านหลังใหม่กันเนาะครับเนาะ อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากมีการนำเสนอข่าวไปทางกลุ่มสื่อมวลชนนะครับ ก็ได้สละทุนทรัพย์ส่วนตัวรวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สี่พัน บาทนะครับ มอบให้กับเธอนะครับ เพื่อนำไปใช้จ่ายในการจ่ายค่าเช่าห้องแห่งใหม่นะครับ ภายในมีเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีอุปกรณ์ครบครันสามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อย บาท แต่ว่าต้องจ่ายล่วงหน้าเป็นจำนวน หนึ่ง เดือนก็รวมแล้วเป็นเงิน สามพันสองร้อย บาท และจัดซื้อพัดลมอีกหนึ่งตัวนะครับ ให้กับเธอไว้ได้คอย อ่าให้มีอากาศที่เย็นสบายอยู่ในห้องของตัวเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ ร้านยำนางยักษ์นะครับ ก็ได้เห็นใจนะครับ รับเธอไว้เข้าทำงานนะครับ เป็นคนล้างจานนะครับ เพื่อให้เขาได้มีรายได้ แล้วก็ทำให้ชีวิตของทั้งคู่นั้นได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ และมีคุณภาพชีวิตที่เป็นอยู่ไปจากเดิมนะครับ นั้นเดี๋ยวเราจะได้มาฟังความรู้สึกของทั้งสองกันนะครับ ว่าเขาคิดยังไงในณเวลานี้ คุณแม่ที่นี่ดีกว่าที่เก่าไหม
ว่าโล่งว่าโล่งเลยอ่ะ
ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบนะ
จ้ะอันนั้นมัน ดูเหมือนมันแคบ
อ๋อ ที่นี่ไปดูยังครับ เข้าไปดูยังครับ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเนาะ ครับ
อ๋อเข้าไปดูนะผมเข้าไปดูเมื่อเช้าเนี่ยพาไปดู
อ๋อ
แกงเยอะเกินอ่ะ แกงจริง
เดือนเท่าไหร่อะครับพี่
เดือนละพันหกร้อยบาท
พันหกร้อยบาทเนาะ
ครับ มีที่นอนให้มี
ครับ
เอ่อ
อยู่ได้เลยพร้อมอยู่ได้เลยเหรอครับ
ใช่โอ้ยก็ได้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 
อ๋อ อ่ะพี่ป้ากับ ป้าน้องครับเชิญเลยครับ ไปดูบ้านไปดูห้องใหม่กันปะ
ไอ้ทีวีก็ ตั้งได้เลยเอาทีวีมาตั้งได้เลยครับ ก็ก็ก็ที่นอนที่นอนได้เลยครับ ก็พูดถึงก็
พัดลมเปิดได้ไหม
พัดลมเปิดได้ แต่ว่าผมคิดว่าเนี่ยจะแนะนำให้ซื้อเป็นพัดลม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้พัดลมเพดานดีกว่า
พัดลมเพดานมันจะแพงหน่อยเพราะว่ามันค่าไฟมันจะเยอะ
ใช่ไม่ถามเฉยๆจ้ะ
ครับ
เราใช้ประเภทที่ว่าพัดลมตัวนี้
พัดลม
อ่าพัดลมนะพร้อมนะมีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะ
ครับ
มีโต๊ะเครื่องแป้งที่นอนมีหมอน
พี่แล้วเบื้องต้นต้องเข้าอยู่ต้องจ่ายเงินยังไงครับ
ใช่ครับถ้าถ้าอยู่ปกติคือสองเดือนครับจ่ายล่วงหน้า แล้วก็ถ้าอยู่สี่เดือน
ครับ
เราก็คืนมัดจำทั้งหมดที่ที่ที่มัดจำไว้
อ๋อ
อันนี้ที่วางทีวีเมื่อกี้เอาทีวีมาวางได้เลย
ครับ ครับพี่ครับ
วางได้เลยทีวี
อืม
ทีวีวางได้เลยนะ
คุณป้ากับน้องชอบไหมครับเนี่ย
ชอบจ้ะชอบกว่าที่นู่นอีก
ชอบไหมครับ ชอบกว่าที่นู่นเนาะ
จ้ะเพราะว่าอันนั้นมันดูมันแคบอ่ะ
ครับที่
แล้วนี่ไม่เป็นสัดส่วน
ครับ ตกลงชอบนะ อยู่ที่นี่นะ
ชอบจ้ะชอบขอบคุณมาก
ครับ ครับ
ตั้งเก้าอี้ไปไว้ข้างหน้านะแต่ว่าอย่า เอ้ยเรียบร้อยแล้วอยู่ อยู่ใกล้บ้าน
เชิญครับ น้องเชิญครับ คุณป้าครับ ดีใจไหมที่จะได้บ้านหลังใหม่ครับ
ดีใจจ้ะ
ดีใจนะ อยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่เขามีความเมตตาจิตที่มอบเงิน แล้วก็มอบสิ่งของให้กับเราบ้างครับ
ขอบคุณจ้ะที่ช่วยเหลือ
ครับ ครับ
พูดไม่ออกอ่ะมัน มัน มันสั่นไม่มันเห็นกล้องอ่ะ
อ่า ครับ ครับ ยังไงคุณพี่ก็ฝากฝากดูแลด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรก็เดี๋ยวประสานกันมานะครับ ครับ ก็ยินดีกับบ้านหลังใหม่ด้วยนะพี่เนาะ ครับ อยากอยากทราบถึงความรู้สึกหลังที่ได้เจอหน้าลูกชายแล้ว คุณป้ามีความรู้สึกยังไงครับ
ดีใจจ้ะ
ครับ
เพราะว่าไม่ได้เจอลูก นานแล้วอ่ะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
ดีใจ
ดีใจมาก
ดีใจมาก
แล้วดีใจได้ดีใจกันด้วยกันที่ได้จะได้มาอยู่บ้านหลังใหม่หลังนี้ครับ
ดีใจด้วยได้อยู่บ้านหลังใหม่จ้ะ
ครับ
จ้ะ
น้องเองก็เห็นความรู้สึกแม่แล้ว รู้สึกยังไงบ้างตอนที่คุณแม่หายไปอะครับ
ก็ตกใจ
ครับ คิดถึงแม่ไหมถามจริงๆจากใจ
คิดถึง
คิดถึงเป็นห่วงท่านไหมครับ
เป็นห่วง
ครับ ในวันนี้ทุกฝ่ายที่เขาช่วยเหลือจนทำให้คุณแม่ได้มีบ้านใหม่ และคุณแม่กับลูกก็ได้มาเจอกันเนี่ย
จ้ะ
ครับคุณแม่มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ใจบุญบ้างไหมครับ
ขอบคุณ
อยากจะขอบคุณนะจ๊ะที่ช่วยเหลือ
ครับ
ที่ ตามหาแล้วก็ช่วยเหลือ
ครับ
ก็ขอบคุณจ้ะ
ครับ รักลูกมากไหมครับ
รักจ้ะ
ไหนกอดหอมให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมกอดลูกให้ดูหน่อย ได้ไหมครับ <laughs> ไหนดูดิหอมหอมลูกให้ดูหน่อยหอมลูกให้ดูหน่อยดิครับว่ารักลูก
ฮะ
อืมครับ อาหนูเรารักแม่ไหม
ครับรักครับ
ต้องดูแลแม่นะครับ ไม่ปล่อยให้แม่ เราจะต้องไม่ให้แม่ต้องเป็นอย่างนี้อีกนะ รู้ไหมครับ มีอะไรมีปัญหาอะไรก็บอกกันเนาะคุณแม่ก็เช่นกันนะเบอร์โทรก็ให้ไปแล้ว
จ้ะ
มีอะไรปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในครอบครัวก็โทรหาเลย นะครับ ทุกคนพร้อมยินดีจะช่วยเหลือขอให้คุณแม่ทำอะไรให้มันอยู่
จ้ะ
อยู่ในสังคมร่วมกับคนอื่นได้
จ้ะ
นะครับ หลังจากนี้ไปทำงานอะไรครับเนี่ย
อันล้างจานนะจ๊ะเขาจ้างจ้ะ
ล้างจานแล้วหนุ่มทำงานอะไรลูก
ครับ
ไปทำอะไรหลังจากนี้
ว่าทำอยู่บางเลครับ
ทำอยู่บางเลทำงานรับจ้างเหรอครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้จะอยู่ด้วยกันไหม
ก็อยู่
มาอยู่ด้วยกันเนาะครับแม่ครับ